เวลา 17:17 น.พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีเสด็จพระราชดำเนินไปยังศาลาปนรสภาควัดเบญจมบพิตรดุสิตวนารามในการพระราชทานน้ำหลวงอาบศพท่านผู้หญิงทัศนีบุญยคุปต์ถึงแก่อนิจกรรมด้วยโรคหัวใจล้มเหลวเมื่อวันที่ 28 มิถุนายน 2566 สิริอายุ 100 ปี โอกาสนี้พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงวางพวงมาลาส่วนพระองค์สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีทรงวางพวงมาลาของสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงและพวงมาลาส่วนพระองค์จากนั้นทรงสดับพระพิธีธรรมสวดพระอภิธรรมศพ ท่านผู้หญิงทัศนีบุญยคุปต์สกุลเดิมอิสระเสนาณอยุธยาเป็นธิดาของพระยาพระรถราชากับท่านผู้หญิงขจรพระรถราชาเกิดวันที่ 9 กันยายน 2465 ณ กรุงลอนดอนสหราชอาณาจักรสำเร็จการศึกษาระดับอนุบาลถึงมัธยมศึกษาตอนต้นจากโรงเรียนมาแตเดอีวิทยาลัยระดับมัธยมศึกษาตอนปลายจากโรงเรียนเตรียมอุดมศึกษาปริญญาตรีคณะอักษรศาสตร์และประกาศนียบัตรประโยคครูมัธยมจากจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย ต่อมาได้รับทุนสมาคมสตรีอุดมศึกษาแห่งสหรัฐอเมริกาไปศึกษาต่อระดับปริญญาโทและปริญญาเอกคณะศึกษาศาสตร์ด้านการศึกษาประถมวัยมหาวิทยาลัยวิสคอนซิน สหรัฐอเมริกา เมื่อกลับมาประเทศไทยรับราชการเป็นอาจารย์โทตำแหน่งหัวหน้าแผนกวิชาภาษาอังกฤษมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์จากนั้นดำรงตำแหน่งอาจารย์ใหญ่และผู้จัดการโรงเรียนจิตรลดาคนแรก โดยได้ถวายการสอนพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและพระบรมวงศานุวงศ์ตั้งแต่เดือนมกราคม 2498 ปี 2526 ได้กราบถวายบังคมลาออกจากตำแหน่งเนื่องจากอายุครบ 60 ปีโดยพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตร ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้ดำรงตำแหน่งที่ปรึกษาโรงเรียนจิตรลดาและเป็นอาจารย์กลุ่มสาระการเรียนรู้ภาษาต่างประเทศสอนวิชาภาษาอังกฤษชั้นมัธยมศึกษาตอนปลายจนถึงปี 2557 ด้านครอบครัวสมรสกับนายสมพรบุญยคุปต์มีบุตร1 คน